สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ค่ะสวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ จากที่เมื่อวานเราเรียนกันในหัวข้อเรื่องการเขียนเรียงความ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเรียงความแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับกลุ่มกลุ่มละ4คนแล้วก็ช่วยกันเขียนเรียงความหัวข้อเพื่อนของฉัน ให้นักเรียนจับกลุ่มได้ค่ะ นักเรียนหันโต๊ะเข้าหากันเลยหันโต๊ะเข้าหากันเลยค่ะ นะคะ4คน
เราขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ เขียนก็ไม่ได้
ใช่ใช่เอามาก็ช่วยอะไรไม่ได้เป็นตัวถ่วงเปล่าๆ นี่ทำอย่างนี้ไม่แฟร์เลยนะ แบงก์ก็อยากทำงานกลุ่มเหมือนกัน
ก็มันเขียนไม่ได้ จะช่วยอะไรพวกเราได้ล่ะ
โอเคนะคะ เมื่อกี้เราฝึกกันเป็นไงบ้างได้ไหมลูก โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เราฝึกแบบจับคู่นะคะ แล้วก็เตะด้วยข้างเท้าด้านในโอเคเอาไปจับกลุ่มได้เลยค่ะ
เตะก็ไม่โดนเลย ยกขาก็ไม่ทัน
ลูกก็ไม่ขึ้นทำยังไงวะ
ลองแตะแบบนี้ดูสิ แตะด้วยข้างเท้าด้านในนะ มันจะดีกว่า
เมื่อวานอ่ะเราขอโทษด้วยนะที่พูดไม่ดีกับนาย
ใช่ใช่เขาคิดว่านายไม่ได้เล่นกับเข้ากลุ่มขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราช่วยรับลูกให้นะ
เมื่อวานอ่ะเราขอโทษจากใจจริงเลยนะ
ใช่ใช่
งั้นวันนี้เรามาเข้ากลุ่มภาษาไทยกันด้วยกันเถอะ
นายอ่านเขียนไม่ได้งั้นฉันให้ระบายสี
ขอบคุณนะที่ให้เราเข้ากลุ่มด้วยนะ
นั่นเจ้าแบงค์หรือเปล่าคะครูพลอยเล่นตะกร้อเก่งจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณดาเจ้าแบงค์นี่แหละตัวเก่งเรื่องตะกร้อเลยค่ะ
ดูแล้วเขามีความสุขมากเลยนะคะ ต่างจากวิชาภาษาไทยเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะคุณดา
เพราะเมื่อวานตอนเรียนวิชาภาษาไทยให้ทำงานกลุ่ม ไม่มีใครอยากรับเขาเข้าทำงานกลุ่มเลยค่ะ เพื่อนๆมักบอกว่าเขาอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ เลยไม่มีใครอยากทำงานกลุ่มร่วมด้วย เขาก็เลยดูไม่มีความสุขอะค่ะ
วันนี้คาบแนะแนวของเรานะคะเด็กๆเราจะมารู้จักตนเองกัน โดยครูจะให้นักเรียนบอกจุดเด่นตัวเองหนึ่งข้อและจุดด้อยของตัวเองหนึ่งข้อพร้อมไหมคิดไปเลยตอนนี้คิดไปเลยใครพร้อมแล้ว
หนูค่ะ จุดเด่นของหนูเป็นคนมีน้ำใจ จุดด้อยของหนูเป็นคนขี้อายค่ะ
เพื่อนๆจริงไหม
จริงครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ยังช่วยหนูทำเวรอยู่เลย
คนต่อไป
ผมครับ จุดเด่นผมเล่นกีฬาเก่งครับ แต่จุดด้อยผมอ่านหนังสือไม่เก่งครับ
เบอร์จริงไหม
จริงครับ จริงครับครู ผมไม่คิดว่าแบงค์จะเล่นเก่งขนาดนี้ ทุกคนครับตบมือให้แบงค์หน่อยครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อย
เราทุกคนต่างมีจุดเด่น จุดด้อยไม่เหมือนกัน บางคนเก่งวิชาการ บางคนเก่งกีฬา บางคนมีจิตใจดี อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาไม่เหมือนเรา เพราะในวันหนึ่ง เขาอาจเป็นคนที่ช่วยเหลือเราได้มากกว่าที่เราคิด เพื่อนที่ดี คือเพื่อนที่เข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกัน